สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง พลายแก้ว พลายศักใบค่ะ อ่ะ ภารกิจเช้านี้ของควานหมาย กับพลายบุญมีนะคะ เป็นการฝึกเดิน ฝึกเดินในทุกๆวันนะคะ เพื่อสร้างความคุ้นเคย ให้กับน้องพลายบุญมีนะคะ ก็ฝึกมาคู่กันกับแม่การดา ฝึกความเคยชินนะคะ พัฒนาการของน้องก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่าสวัสดีหน่อยเร็วครับหน่อย ครับ
ครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะฝึกวันนี้
ก็ เริ่มพัฒนาดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ
อ๋อ
แต่ก็ยังเสียวๆอยู่นะครับเสียวๆ
เป็นธรรมดานะคะ ธรรมดา
ครับผมยังเสียวๆอยู่ ยังตัวเล็กใหญ่อยู่
ก็เป็นการฝึกเดินอ้อมหมู่บ้านนะคะ
ลองตัวนี้ผม
สร้างความคุ้นเคยระหว่างคนเยอะๆนะคะ รถเยอะๆ อ่า ที่เห็นใส่โซ่นะคะ เพื่อป้องกันอันตรายนะคะ ไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้น เป็นกรณีศึกษานะคะ ทุกท่าน เป็นช้างใหม่นะคะ ก็ฝึกน้องช้างออกเดิน แล้วพลายบุญมีก็เริ่มเก่งนะคะ เริ่มเก่งขึ้นทุกวัน บรรยากาศเช้าๆที่หมู่บ้านช้างนะคะ อ้าวมาแล้วนะคะทุกท่าน พลายบุญมีนะคะ ก็มาอยู่ในซุ้มของเรานะคะได้ อ่า หลายวันแล้วนะคะ สองอาทิตย์แล้ว นี่นะคะ ดูปฏิกิริยาน้องเวลาเจอรถนะคะ น้องก็จะเสียวๆระแวงระแวงนะคะ ที่เห็นเราเดินทุกวันนะคะ เพื่อสร้างความคุ้นเคยนะคะ ให้น้องได้ฝึกเจอรถ เจอผู้คนเยอะๆนะคะ ต้องใช้เวลาอีก สักระยะหนึ่งเลยนะคะทุกท่าน กว่าน้องจะชินนะคะ
เข้ายักษ์ไง กูน่าจะกดอยู่
ก็ได้แม่การดานะคะเป็นเพื่อน สอนงานนะคะ แม่การดาเป็นเทรนเนอร์สอนงานให้พลายบุญมี ในทุกๆวันนะคะ จนกว่าน้องจะชิน ก็พอบุญมีชินแล้วนะคะเราก็จะ อ่าเราก็จะ ปล่อยน้องออกเดินคนเดียวนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีนี่เวลาเจอรถนะคะน้องก็จะมีระแวง มีระแวงตลอดนะคะ เพราะว่าอยู่ทางเหนือนะคะน้องไม่ค่อยได้เจอรถแบบนี้นะคะ น้องจะอยู่ในเขาในป่ามากกว่านะคะทุกท่าน ค่ะ ภารกิจในทุกๆวันนะคะก็คือ พา น้องพลายบุญมีออกเดินนะคะ เพื่อสร้างความ คุ้นเคยสร้างความเคยชิน ฝึกน้องในทุกๆวันนะคะวันละนิดวันละหน่อย ตรงนี้คือ อ่า ทางเข้านะคะ ทางเข้าศูนย์โคชศึกษา ซึ่งท่านใดที่มาเที่ยวก็ มาเซลฟี่มาเก็บภาพกับ น้องช้างได้นะคะ สุรินทร์ Elephant World นะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลย อ่าขอให้น้องบุญมีนะคะฝึกง่ายๆ เป็นเด็กดี เก่งไวๆนะคะ อ่า สวยงามนะคะ แม่การดาก็เป็นไกด์นำเที่ยวได้ดีมากๆเลยนะคะ แม่การดาก็ฝึกสอน น้อง ให้บุญมีเก่งได้นะคะ เป็นการฝึกสอนน้อง ก็ สองอาทิตย์แล้วนะคะที่มาอยู่ที่นี่นะคะ น้องก็เริ่มเก่งขึ้นนะคะ ถือว่าเริ่มมีความพร้อม หลายๆด้านมากขึ้น พัฒนาการก็เริ่มดีขึ้นนะคะ อ่า ตัวก็เริ่มจะ โตนะคะเท่าแม่การดาแล้วนะคะ
เริ่มจะมีอ่าเริ่มจะกินแล้วนะครับเพราะว่ามาเมื่อวานก่อนตรงนี้โอ้
ค่ะ
ดิ้นเลยครับ
เขาผ่านตรงนี้เขากลัวเหรอคะ
เพราะว่าน้องยังตื่นครับ
ค่ะ เป็นเด็กดีนะบุญมีนะฝึกง่ายๆนะลูก อืม ค่ะท่านใดที่แวะมาตรงนี้ก็มาถ่ายรูปกันได้นะคะ โลกของช้าง เป็นทางเข้านะคะ อ่า Elephant World นะคะมาเที่ยวมา ถ่ายรูปกันได้ เจ้าบุญมี ช้างวัยสิบเอ็ดปีนะคะ เดี๋ยว มาดูน้องเจอรถนะคะจะเป็นยังไง ปฏิกิริยาเมื่อเจอรถนะคะ น้องก็ยังระแวงนะคะคือกลัวเพราะรถก็ เสียงดังนะคะอยู่นู่นน้องไม่เคยได้ยินเสียงรถแบบนี้เลยนะคะทุกท่าน เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่ต้องฝึกฝนกันไปเรื่อยๆ ค่ะถือว่าพัฒนาการน้องก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ อ่าเนี่ยเมื่อเจอรถอะไรเงี้ยน้องก็จะ ยืนนิ่งก่อนนะคะ ยังระแวงนะคะยังระแวง เมื่อเจอรถเจอ คนเยอะๆนะคะ น้องก็จะระแวงแบบนี้นะคะ
เออ อยู่ที่นี่ไอ้พอไปแล้วไหมมันกินแล้ว ยานบ่ กินมันก็ดีแล้ว ฮะ ไอ้มันขึ้นรถมาเบิ้งอยากกินรถ มันอยากขึ้นมันอยากขึ้นรถห้ามกินน้ำห้ามกินยารถนะมันกิน
อืมเมื่อเจอรถนะคะ
ไปเลย เลยเลยเลยเดี๋ยวไปเลยอ่าอ่า
อ่า
เออเออในรถเลย มันคงยามันกินเออ
เก่งมากลูกเก่งมาก
น่าจะตัวรถเลย ตัวรถไปต้องลืมตา
ผูกไว้นี่เหรอคะพี่ควาน
เอาไว้นี่ครับ
อ๋อเอาไว้นี่ค่ะ พักกินน้ำก่อนนะคะทุกท่าน เดินมาเหนื่อยๆมากินน้ำก่อน กินไหมบุญมี กินน้ำแล้ว อืม
มานั่งกับพวกนั้น
น้องก็กินน้ำกับสายยางเป็นนะคะ เริ่มเป็นช้างบ้านแล้วนะคะ เริ่มจะคุ้นกับ อีสานเราแล้วนะคะสุรินทร์แล้ว
รู้เลย
ก็อยู่นู่นมีแต่ภูเขาครับ
อยู่ทางเหนือต้องอยู่แต่ในป่าในภูเขา
ใช่ครับ
ค่ะ ก็ต้องฝึกกันไปเนาะฝึกกันไปเรื่อย
ล้างไม้เราดิล้างไม้เราดิ
นะครับ
ๆวันละนิดวันละหน่อย
ล้างไม้บนเรียบร้อยเลยไปกลางละไปทำไง
เอาฮักกูเลย
งานเอากี่โรยให้งานเอาต้นมาลันให้ในมีเชื่อ
เออ
งานลองงานมาเรียบร้อย
การตบตบอย่างนี้คือการแสดงความรักนะคะทุกท่าน อ่าให้เขา
ให้ชินด้วยครับ
ชินชินกับควานชินกับคน
ฝึกให้ชิน เพราะว่าแกไม่ไม่ไม่เคยขี่หลังครับ
อยู่นู่นไม่เคยขี่หลังเลย
ใช่ครับ
โอ้
เอาลุง ฮะ
เป็นกำลังใจให้เจ้าพลายบุญมีของเราด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ
ไอ้บางจับไอ้บางจับพอ
ให้ควานหมายด้วย
มาต่อเราพื้นด้วยเลย เงินจะเป็นแนวว่าพื้นด้วยเลย
ระยะ
เอา
แนวว่าต้นมือนะ
เวลา มาอยู่สุรินทร์ก็สองอาทิตย์แล้วนะคะ
เอา
ไอ้เบิ้ลเบิ้ลแนวพื้นอ่ะ
พัฒนาการน้องก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับนะคะ
อ่าเป็นเราพื้นด้วยเลยจะต้นเวทเลย
อาจจะยังไม่เก่งนะคะแต่ว่า
ก็เริ่มมีวิวัฒนาการที่ดีนะครับ
อ่า
ก็เริ่มจะอ่า
ถือว่า พัฒนาการเริ่มดีขึ้นมาก
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า เออ เอา
จากหนึ่งตอนนี้ก็หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะทุกท่าน
ไม่ไม่ทำไปอันนี้น้ำ
อ่าเกินครึ่งแล้วถือว่าน้องได้เกินครึ่งแล้วนะคะ
อันนี้น้ำมานะไอ้บอกอันนี้ว่า
กว่าจะเต็มร้อยก็ฝึกกันไปเรื่อยๆวันละเล็กวันละ
มัน
มันเงี้ย
น้อยนะคะทุกท่าน
ครับ
เยอะไปกุหลวนนะ
สิบเอ็ดปีนะคะสิบเอ็ดปี
มาได้มา
โอ้คอยได้นะไหม
เนี่ยมาได้แล้วมาแล้ว
อืมเออ เนาะเออนี่
นิ่งลูกนิ่ง
เนี่ยเนาะเราก็จะออด
อยู่นู้นเขาอาบน้ำยังไงครับพี่ขวัญ
เขากินน้ำอ่าน้ำน้ำคลองครับน้ำคลอง
เป็นคลองเป็นสระอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เขาไม่ได้กินสายน้ำอย่างนี้เหรอคะ
เขากินเหมือนกันครับ โอ้ย
ดาวลูกลี่ฮะเนาะ
อืม
ดาวมา
อยู่นู้นเขาจะมีเป็นคลองเป็นสระอะไรอย่างนี้นะคะน้องก็จะกินแบบนั้น
มาดาวลูกลี่แล้ว
แต่ทางนู้นน้ำเย็นครับมันเย็น
โอ้ทางเหนือน้ำเขาจะเย็นนะคะ
ตอนเช้าแกไม่ค่อยกินครับ
อากาศทางนู้นเขาจะเย็นกว่า
กินตอนสายๆครับ
ทางอีสานเราอยู่แล้วนะคะ
ขัดมันนะ
มาเจอลังsatu รีบลักไงฮะ
กันนะ
รีบลักไง
เออ แอนรวยเองแอน โอ้
เราบอกตุ้มเดือดตุ้มงง
วะ ขายมาขายออนไลน์เอฟซี
เออนี่ใช่
ไอ้ที่น้องไอ้ตาจังเลย
ขัดเนื้อขัดตัวนะคะ คลายเครียดหน่อย
ติดเหรอทั้งวัน
ได้ผ่อนคลายนะคะได้ขัดถูต้นไม้
รอติดทั้งวัน
วันนี้
ก็เป็นครั้งแรก กับการปลูกต้นไม้
ครั้งแรกบอกพี่ขวัญ
ครั้งแรกครับ
การถูต้นไม้อย่างนี้ดีเลยเนาะ
ดีครับดี
ดีนะคะดี น้องจะได้คลายเครียดด้วยนะคะขัดขัดตัวด้วย
มาห้าเราไปหาไปไหนกันเจ๊ละลึง
โอ้
ที่ใครออกเยอะเลย
ขี้ไคลออกเยอะเลยนะคะ
เออ ก็เว้นติด
น้องก็มีความสุขนะคะที่ได้ขัดตัวแบบนี้
มัน
เดี๋ยวพอน้องเริ่มชินเริ่มเก่งนะคะเราก็จะ มาอาบน้ำขัดเนื้อขัดตัว ให้น้องบุญมีตัวดำๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กกระโปโลไปลูกขัดไป
เอา อืม เฮ้ยเอา เอา
ดีกับเราข้างไว้ บุเตบุเตก็ไม่กินที่ลูก บุเตก็ไม่ก็กิน อ๋อ
<laughs> อ้าวเป็นยังไงพี่ควานไหม
ก็ ดีครับ เริ่มจะ
เดินกี่วันแล้ว
เดินสองวัน เฮ้ยเดิน อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
เดินอาทิตย์หนึ่ง
ก็เริ่มเดินมา
เริ่มดีขึ้นไหมคะ
ก็เริ่มมีอ่า วิวัฒน์ที่ดีนะครับ ก็เริ่มจากชินนิดหน่อย
ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ครับผม
ตามลำดับ
ก็ต้องแต่ยังตื่นเสียงรถใหญ่อยู่นะครับ
ค่ะ
รถใหญ่นี่ยังเสียวๆอยู่ครับ
อ่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้เจ้าพลายบุญมี ของเราด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่คะ
นี่ครับเวลาได้ยินเสียงงานรถเขาจะเปิดหัวขึ้นมา
<laughs> ถ้าได้ยินเสียงรถใหญ่ๆหนักๆมาเนี่ยน้องน้องจะเริ่มแบบ
ใช่ครับ
ยืนนิ่งระแวงเลยนะคะ หูผึ่งเลย
งูพึ่งครับ
ค่ะ หูผึ่งไว้รอเลยนะคะ
แล้วเรา
อ่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นกำลังใจ
เป็นเจียงเลยไหม
ให้ พี่ควานหมาย เจ้าพลายบุญมีซุ้มกวยเจียงเราด้วยนะคะ อ่าอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องกวยเจียง พายแก้วพายสักใบ
ครับผม
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนาน
ครับผม
สวัสดีค
สวัสดีครับ
่
ครับผมสวัสดีครับ